รณีที่มีคนแชร์กันว่าเจอเด็กตาสีฟ้าอีกแล้ว
ครับ
จำได้ไหมคะก่อนหน้านี้มีน้องออมสินเมื่อ3 ปีที่แล้วน้องก็ตาสีฟ้าก็ได้รับการช่วยเหลือเหมือนกันล่าสุดไปเจอที่นครพนมน่าจะชื่อน้องกิฟกับน้องแก้มนี่ค่ะ
ครับ ครับ
คือน้องหน้าตาน่ารักมากเลยนะแล้วก็มีการแชร์ความช่วยเหลือไปเนื่องจากบ้านน่ะก็อาจจะมีฐานะยากจน
ครับ
แล้วก็ที่พบก็คือน้องมีปัญหาคือตามองเห็นแต่ว่าหูไม่ได้ยินทำให้สื่อสารพูดไม่ได้
ครับ
ก็เลยมีการแชร์ความช่วยเหลือเนี่ยคุณผู้ชมมีความคืบหน้านะคะหลังจากที่กรณีมีสื่อโซเชียลเนี่ยแหละแชร์กันว่าเนี่ยเจอเด็กตาสีฟ้า
ครับ
คือน้องแก้มค่ะเด็กหญิงนารินอายุ9 ขวบเป็นแฝดคนพี่มีดวงตาสีฟ้าสองข้างแล้วแฝดคนน้องชื่อว่าน้องกิฟชื่อเด็กหญิงนาราอายุ9 ขวบเช่นกันทั้งคู่มีจุดเด่นอย่างที่เห็นเลยค่ะก็คือดวงตาแปลกจากเด็กทั่วไปคือมีตาสีฟ้า
โอ้โฮ นี่คือฟ้าแบบฟ้าจริงๆเลยนะ
ใช่แต่น้องสามารถมองเห็นได้ปกตินะคะแต่ว่าพิการทางหูไม่ได้ยินเสียงทำให้ไม่สามารถพูดได้หลังมีข่าวแพร่ออกไปถึงปัญหาที่ครอบครัวยากจนค่ะนั่นคือผู้เป็นแม่เราจะเห็นภาพนะชื่อนางคำอายุ42เป็นชาวสปป.ลาวเนี่ยแหละค่ะเธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
ครับ
อาศัยอาชีพรับจ้างขายแตงโมอยู่ที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมก็มีพี่สาวนะที่มีสามีเป็นคนไทยแล้วก็เช่าบ้านพักอาศัยคือก็มีการเปิดเผยกันว่าสาเหตุดวงตาสีฟ้านั้นก็จะเกิดจากกลุ่มอาการวาเดนเบิร์กซินโดรมค่ะเป็นโรคทางพันธุกรรมที่พบได้ยากซึ่งคุณแม่น้องก็มีสีฟ้าเหมือนกันนะ
อืม เออคุณแม่น้องก็ตาสีฟ้าเช่นเดียวกันนะครับแล้วคุณแม่เนี่ยคือเป็นชาวสปปลาว
เป็นมีตาสีฟ้า ใช่ ใช่
ข้ามฝั่งมาทำงานที่ฝั่งไทยนะครับ
ค่ะ โดยหลังจากเรื่องนี้แชร์ออกไปค่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เข้ามาช่วยเหลือแล้วนะ
หนูเนี่ยหน้าตาน่ารักเลยนะน้องโอ๊ตนะ
ใช่เนี่ยมาช่วยคุณแม่ขายแตงโมอันนี้น่าจะเป็นตุ๊กตาที่สื่อที่เขาลงพื้นที่เมื่อวานเขามอบให้เจ้าหน้าที่มอบให้
เออ คือน้องเนี่ยก็คือด้วยความที่น้องโอ๊ตบอกก็คือครอบครัวนี้เขาค่อนข้างมีฐานะลำบากพอสมควรทีเดียว่
ใช ค่ะ
การที่น้องจะมีของเล่นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายก็คือเมื่อวานพอพี่ๆสื่อมวลชน
เจ้าหน้าที่
พี่ๆคนใจดีที่ติดตามข่าวเห็นข่าวนี่ก็คือพอทราบปั๊บเนี่ยก็เอาตุ๊กตาหมีไปให้น้องเนี่ยน้องก็กอดไว้ไม่ห่างตัวเลยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ คือคุณแม่เขาก็ห่วงเรื่องของการศึกษาด้วยแหละคืออย่างน้องอย่างกรณีน้องออมสินนะถ้าเขาได้เรียนถูกที่ถูกทางนะเขาสามารถมีพัฒนาการปกติเลยอยู่ในสังคมได้ตามปกติคืออย่างเคสนี้ค่ะล่าสุดก็คือมีผู้ใจบุญต่างติดต่อช่วยเหลือทุกด้านแล้วนะแล้วก็มีการบริจาคเครื่องช่วยฟังค่ะส่วนการตรวจรักษาในระยะยาวก็จะมีการส่งตัวไปรักษาตรวจอาการเบื้องต้นที่โรงพยาบาลนครพนมเพื่อหาแนวทางดูแลเกี่ยวกับปัญหาการได้ยินและจะส่งผลดีต่อการพัฒนาชีวิตและการศึกษาในอนาคตคือคุณแม่ก็เคยบอกนะว่าคือก็เคยมีจะเปิดบัญชีก่อนหน้านี้แต่ก็มีเหมือนมิจฉาชีพเข้ามาอ้างก็เลยทำให้กลัวว่าใครก่อนหน้านี้คุณแม่ก่อนที่สื่อจะมาเป็นประเด็นล่าสุดคุณแม่บอกว่าถ้าใครอยากช่วยติดต่อโดยตรงก็ได้เพราะว่ากลัวว่าจะมีมิจฉาชีพแอบอ้างแต่ว่าเมื่อวานนี้พอทางพม.ลงอะค่ะก็มีการช่วยเหลือไปเปิดบัญชีละ
ครับ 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 อาๆๆๆๆๆ ครับ ครับ อ๋อเปิดบัญชีให้เรียบร้อยนะครับเผื่อว่าใครอยากจะ
ใช่
ช่วยเหลือนะชีวิตความเป็นอยู่ของน้องในเรื่องของการรักษาอะไรอย่างงี้นะครับ
ใช่ คือ นอกจากติดต่อคุณแม่โดยตรงนะที่เบอร์ 598 1182 แล้วนะคะ ก็สามารถบริจาคช่วยเหลือผ่านบัญชีกองทุนช่วยเหลือ อันนี้มีเจ้าหน้าที่ดูแลค่ะ
ครับ
ผ่านทางธนาคารกสิกรไทยสาขาอำเภอธาตุพนม บัญชีนี้เพื่อช่วยเหลือเด็กฝาแฝดดวงตาสีฟ้า เป็นบัญชีประเภทออมทรัพย์เลขที่บัญชีนะคะ 197 359 2323 หรือไม่ก็ติดต่อไปที่เบอร์ก็ได้ของคุณแม่
ครับ คือเมื่อวานเนี่ยคือเจ้าหน้าที่ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.จังหวัดนครพนมก็ลงพื้นที่นะครับเพื่อที่จะไป ตรวจสอบเรื่องของสิทธิการรักษานะครับก็ยืนยันว่าปัจจุบันน้องทั้งสองคนเนี่ยได้รับสวัสดิการคนพิการนะ
ค่ะ อืม
คนละ 1,000 บาทต่อเดือนแล้วก็หลังจากนี้จะมีการตรวจสอบดูแลสิทธิสงเคราะห์ครอบครัวยากจนแล้วก็จะมีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดูแลนะครับทั้งเรื่องของที่พักอาศัยเรื่องของการให้ความช่วยเหลือเรื่องของการศึกษาด้วยนะครับซึ่งผู้อำนวยการโรงเรียนโสตศึกษาของจังหวัดมุกดาหารเนี่ยนะครับก็บอกแบบนี้ครับให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวว่าตอนนี้เนี่ยฝาแฝดของทั้งสองคนเนี่ยนะครับก็กำลังเรียนอยู่ที่ชั้นป.2 ได้สิทธิ์การเรียนฟรีจนถึงชั้นม.6
ค่ะ
นะครับ
อืม
คือการดูแลที่ผ่านมาก็พบว่าน้องทั้งสองคนเนี่ยพัฒนาการทางสมองเนี่ย ดีนะ
อืม
สามารถดูแลตัวเองได้เข้ากับเพื่อนได้ตามปกติแล้วก็มีนิสัยร่าเริงสนุกสนานทำกิจกรรมทุกอย่างได้เป็นอย่างดีแต่ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือน้องไม่ได้ยินไม่สามารถพูดได้หากมีการตรวจดูแลรักษาทางการแพทย์ก็เชื่อว่าจะส่งผลดีต่อการพัฒนาของน้องนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็สามารถสื่อสารทางภาษามือได้ซึ่งทางโรงเรียนก็ยืนยันว่าหลังจากนี้นะครับก็จะดูแลน้องเนี่ยตามสิทธิ์ในทุกๆด้านเลย
ค่ะ
ไม่ว่า น้องจะเป็นข่าวหรือไม่เป็นข่าวก็ตามก็ยืนยันว่าจะดูแลอย่างดีอย่างแน่นอนเนี่ยนะฮะ
อา ค่ะล่าสุดไปเปิดบัญชีแล้วนะ <chuckles> น่ารักมากเลย
ก็หวังว่าชีวิตความเป็นอยู่ของน้องจะดีขึ้นเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ทางคุณแม่เนี่ยก็ออกมาให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวสิ่งที่ต้องการก็คืออุปกรณ์ในการช่วยฟังเพราะว่ามันค่อนข้างมีราคาพอสมควรทีเดียวนะ
จะดีขึ้น ช่วยฟังใช่ค่ะ อืม ค่ะก็เดี๋ยวน่าจะมีการส่งต่อไปโรงพยาบาลรวมถึงช่วยเหลืออุปกรณ์ช่วยฟังนี่แหละได้แน่ๆค่ะ
ครับ